มา บักขามเปียก ปลาหวาน เอ้า หัวหอมไปไหนวะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่ลงไป ของแซ่บ โอ้ย สีปากมันคือบ่มีวะ เอียงไหม แต่มันมี แล้วก็ปลาร้าจักหน่อยหนึ่ง เมื่อวานนี่หนูนาละเลงไว้ไง แล้วก็มาเติมข้าวคั่ว เติมข้าวคั่วแล้วก็ มันปลาร้ามันหมด นี่ใส่ปลาร้าเพื่อความนัว แล้วก็มีหัวหอม หัวหอม สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินบักม่วง อันนี้มะม่วง มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือไม่ได้ซื้อมานะ เก็บมาเพื่อนๆ แต่อร่อยมาก กินกับปลาหวานแซ่บ แซ่บมากเลย มา ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อ นี่ ปลาหวานใส่กะปิ ใส่น้ำตาล นี่น้ำตาลยังเป็นก้อนเขารออยู่ แล้วก็ข้าวคั่ว หัวหอม ปลาร้าเติม เพราะว่าเมื่อวานนี่หนูนาทำไว้ไง เอาไว้ไปกินที่ร้าน ไว้ไปกินร้านหนูนา เปลี่ยนชื่อร้านใหม่แล้วเด้อ NA Coffee น่ากินมากเลย นี่ อันนี้จะมีหั่นไว้แล้ว นี่มะม่วงที่หนูนาหั่นไว้แล้ว มาโซโล่ <coughs> แต่น้ำตาลยังไม่ละลายดีเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นน้ำตาลอะไรนะ เคล็ดฟันอย่างดีเลย แซ่บ หัวหอม มันเป็นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้มันหอมหอมเด้ แซ่บ ใส่กะปิด้วยหน่อยนึง มา แซ่บหลาย กินกับหัว เหมือนซดน้ำแกงอ่ะ อย่าว่าไม่เปรี้ยวเด้อ ขอมอยกับเพื่อนๆด้วยจ้า อือหือ เปลือกแข็ง ลูกเมื่อกี้นี่มันนิ่มเพิ่ม จะให้มันกรอบๆอย่างนี้แซ่บ เป็นมะม่วงอ่อน ม่วงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใส่หัวหอมเป็นหัว โอ้ เปรี้ยว ต้องใส่ปลาร้าอีก น้ำตาลมันเริ่มละลายแล้วไง หนูนาลาละ ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยว เข็ดแข่ว ยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชได้เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า